เนย เนยหันมาหน่อยเร็ว มื้อนี้น้องเนยมา มาเล่นอยู่หนองสา น้องเนยสิมาหาปลาค่อใหญ่ แม่นบ่น้องเนย น้องเนยดู โน่น น้องเนยจะมาเอาปลา เนาะ แอะเด้ น้องเนยมาเอาปลาแม่นบ่ ฮะ หนูมาเอาปลาแม่นบ่ มาเอาปลาแม่นบ่ ฮ้อนบ่ หึ หัวคือเปียกแท้ ไม่เอาเข้าปากนะคะ ผู้สาวน้อยไม่เอาเข้าปากนะ ผู้สาวบ่นอิหยัง หึ หึ ผู้สาวบ่นหยัง น้องเนยมาเล่นพี้เนาะเนยเนาะ เนย แอะแอะมด หันไปพู้นเร็ว หัน หันไปหนองสาพู้น ไปชมวิวนั่นเร็ว เล่นได้แต่ห้ามเอาเข้าปากแอะแอะใช่ไหม เออ นั่น พอบอกแอะแอะไม่เอาแล้วใช่ไหม เออ อือ อืม อืม มื้อเช้านี้กินข้าว กินข้าวก็บ่อิ่ม กินนมเข้าไปอีกว่ะ เนย เอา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 เฮ็ดหยังนั่น สิคลาน มันสูงแม่นบ่ โอ้ย สี่ขาไปละบาดนี้ อีหมู ว้ายว้ายว้าย หมู เออ สี่ขาไปละบาดนี้ เอาเอาเอามันออก หยุดหยุดหยุด เออ น้องเนยมาเล่นหนองน้ำบ่ หือ น้องเนยมาเล่นหนองน้ำบ่ ปลาหลายขนาดพี่น้อง แต่ว่ามันบ่กินเบ็ด มื้อนั้นผมมายืนเบิ่งกับน้องเนย ตัวส่ำขาพี้พี่น้อง สงสัยปลาข่อใหญ่ แอะ อย่าออกนอก เนย เนย บายบายหน่อยเร็วบายบายยังไงบาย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  บายบายหน่อยบายบายใหม่เร็ว บายบายหน่อยเนยบายบาย บายบายหน่อยบายบายหน่อยเร็ว เนยบายบายให้ดูหน่อยเร็วบายบายบายใหม่เร็ว เนยบายบาย บายบายยังไง เนย โอ้ยอีหมูเอ้ย บ่ฮู้หยังเลยตัวนี้ บ่ฮู้ว่าเจ้าของสิตก <laughs> นั่นนั่นนั่น เป็นจั่งใด เฮ้อ บายบายหน่อย บายบาย บายบายเอาบายบาย บายบายอีกหน่อยเร็วบายบายอีกบายบาย อืมโอ้ยมือคืออ่อนแท้